กระเทือนทั่วพื้นดิน เลือดรินชโลมทาง เหล่าวีรชนห้าวหาญนักรบชาวไทย พ่อกูหัวใจแกร่ง ป้องแดนด้วยใจกาย แม่กูสู้เคียงถวายแม้ตายไม่เกรง ชาติยังไม่สิ้นชน คนยังไม่สิ้นใจ จะให้กูไปไหนขอตามจองเวร ไล่ไปผู้รุกราน ฆ่ามันไม่เหลือเด่น อย่ามาให้เจอให้เห็นต้องเส้นสังเวย ศึกรบ เพื่อชาติพลี มอบวิญญาณดวงนี้เพื่อพื้นดินไทย ห่วงรัก เจียนขาดใจ จำตัดไปแม่อาจต้องตายวันนี้ก็เพราะ ศึกรบ เพื่อชาติพลี มอบวิญญาณดวงนี้เพื่อพื้นดินไทย ห่วงรัก เจียนขาดใจ จำตัดไปแม่อาจต้องตายวันนี้ก็เพราะ อดีตยังฟังตราตรึง คำนึงถึงบุญคุณ ชาติไทยไม่เคยดับสูญเทิดทูนบรรพชน กูกองระบือไกล สถิตในหัวใจคน ลูกหลานจะดำรงให้คงสถาพรศึกรบ เพื่อชาติพลี มอบวิญญาณดวงนี้เพื่อพื้นดินไทย ห่วงรัก เจียนขาดใจ จำตัดไปแม่อาจต้องตายวันนี้ก็พร้อม อดีตยังฟังตราตรึง คำนึงถึงบุญคุณ ชาติไทยไม่เคยดับสูญเทิดทูนบรรพชน กูกองระบือไกล สถิตในหัวใจคน ลูกหลานจะดำรงให้คงสถาพร สัตย์ปฏิญาณมันไว้ เพื่อไทยยืนยง
กราบสวัสดีศิษยานุศิษย์ตลอดจนผู้รับชมรับฟังที่รักทุกท่าน กับผมอาจารย์เอรุจิภาส ในคัมภีร์มหาศาสตราคม ในมหาศาสตราวุธ อันว่าดาบฟ้าฟื้นเจริญศรีและพระขันองค์อินทร์พระบดีพรหมรังสี หรือพระขันองค์อินทร์ ข้าพเจ้าก็ได้รจนาขึ้นให้เป็นแม่นมั่นตลอดจนได้สำเร็จหมายเป็นหทัยมั่นแล้วไซ ผิวว่าก็อยู่ที่ผู้ใดจะมีวาสนาได้ครอบครองบูชาเข้าครอบครองเป็นเนื้อเดียวกัน
อายุ ยาววเรศ รุณ เอ่ยเจริญ ศรี
ในงานฟ้าฟื้นเจริญศรีหรืองานวิสาขบูรณมีฟ้าฟื้นเจริญศรี ในวันเสาร์ขึ้นสิบห้าค่ำตรงกับวันวิสาขบูชาข้าพเจ้าอาจารย์เอรุจิภาสในพุทธศักราชปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเดือน วิสาขบูรณมีก็ได้จัดสร้าง ดาบฟ้าฟื้นเจริญศรีในตำรามหาศาสตราคม ในคัมภีร์พิชัยยุทธโบราณให้เป็นแม่นมั่นให้เป็นวาสนาแต่ผู้ที่มีวาสนาอันครอบครองบูชามีบุญสายสัมพันธ์เดิม
เอ๋ยงาม
กับตำราพระร่วงเจ้าที่ข้าพเจ้าได้ถือครองนี้ไว้ไซ
องค์ งาม สง เอ่ย อ่อนสน ดังอับ สรหยาด ฟ้า เอ่ยลง มา
คั้นในงานสร้างดาบฟ้าฟื้นเจริญศรีในพิธีอันยิ่งใหญ่ พิลึกลึกล้ำโบราณที่ข้าพเจ้าอาจารย์เอได้ ประพันธคมขึ้นด้วยรจนาตามตำรามหาศาสตราคมมีการเวียนเทียนปัทักขิณาเพื่อเป็นการฉลองพุทธชยันตี ใน สองพันหกร้อยสิบเอ็ด ปีนับตั้งแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาในเมืองมนุษย์นี้แล้วไซก็เป็นปีตกเข้าที่สู่ที่ว่า สองพันหกร้อยสิบเอ็ด ปีป่ายนี้ได้มีชัยชนะแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สถิตสถาพรพระธรรมอันผ่องใส สืบอายุพระศาสนามากึ่งพระพุทธกาลครึ่งถ้วนแล้วไซข้าพเจ้าอาจารย์เอรุจิภาส จึงสร้างดาบมหาชนะในตำรามหาศาสตราคมให้ในตำราพิชัยยุทธโบราณมีนามว่าฟ้าฟื้นเจริญศรีในคัมภีร์มหาศาสตราวุธ การรวบรวม เอามหาแร่มหาหักมหาบิ่นทั้งหลายมารวบรวมกัน และตีโดยบรมครูพ่อครูตีดาบอันเลื่องลือแห่งสยามประเทศนี้ พร้อมทั้งคัมภีร์มหาศาสตราคมลงพุทธเวทอาคมทั้งสายเวทตลอดจนมนตราต่างๆให้เกิด ความชัยมงคลให้เกิดเป็นคัมภีร์มหาชัยชนะในตำรามหาศาสตราคมพิธีไหว้ครูดาบเพื่อเจริญเจริญศรีให้ดังน้ำของดาบฟ้าฟื้นเจริญศรี ลุร่วงมาถึงอีกงาน งานรัตนบูชาศรีองค์อินทรบดีพรหมรังสี ก็ได้รจนาขึ้นเพื่อการเป็นเข้าถึงความเคารพนอบน้อมสักการะในบรมครูครูบาอาจารย์เป็นงานบูชาคุณแห่งพระรัตนตรัยมีคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมเจ้าคุณพระของพระสงฆ์เจ้าและเทพเทวาเจ้าทั้งหลายบรมครูครูบาอาจารย์ทั้งสกลมหาจักรวาลให้เป็นแม่นมั่นโดยเฉพาะพระสยามเทวาธิราชผู้ปกปักพิทักษ์รักษาสยามประเทศนี้ให้เจริญเป็นพุทธมณฑลชั่วกระปวสารถึงแดนพระนิพพานในอนาคตการเบื้องหน้า ครั้นเมื่อพิธีได้ดำเนินเดินดงไปแล้วไซ ก็เรานักรบกล้าทั้งหลายก็อัญเชิญคุณของพระพุทธเจ้าอันวิเศษคุณของกระแสนิพพานอันประเสริฐ ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ดีแล้วจงมาเป็นมหาวิภูสิตาภรณ์ประดับด้วยเครื่องมงกุฎทิพย์ พร้อมท่วงทรงพระเจ้าจักรพรรดิตาธิราชเจ้าจงมาเป็นด้วยพุทธมะอาอุนี้ด้วยเถิด ตำราพิชัยยุทธโบราณก็ได้รจนาขึ้นคือพระขันองค์อินในขนาดห้านิ้วนี้ มีฝักเป็นไม้พยุงตลอดจนเครื่องบวงสรวงบายสีของหอมบัตรพีต่างๆ ก็ประนบน้อมต่อบรมครูครูบาอาจารย์เพื่อประสิทธิเป็นมหาศาตาวุธมีนามว่าพระขันองค์อินและชื่อเต็มว่าพระขันองค์อินทรบดีพรหมรังสีให้เกิดเดชเกิดฤทธิ์เกิดอำนาจตบะแด่เดชะ ข้าพเจ้าได้จัดสร้างมาไว้แล้วไซทั้งแปดสิบเล่ม ก็หมายใจแต่เพียงแต่ผู้หนึ่งผู้ใดและท่านทั้งหลายที่มีจิตใจเข้าครอบครองหมายใจบูชาสักการะเพื่อเป็นเนื้อเดียวกันในวาสนาบารมีอันแก้วกล้านี้ในตำราพิชัยยุทธโบราณที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาได้เวียนมามาถึงบรรจบในครบรัตนบูชาศรีองค์อินทรบดีพรหมรังสีนี้ก็เข้ามาครอบครองบูชาให้เป็นวาสนาบารมีขจัดอุปสรรคและขัดขวางตามตำราพิชัยยุทธโบราณหนุนนำหนุนดวงวาสนาบารมีจะกระทำการใดแล้วไซก็ให้สำเร็จหมายหทัยมั่นสมประสงค์ได้ทุกประการหากปราศจากทุกโศกโรคใบทั้งหลายทั้งปวงก็ให้เกิดแต่นิมิตแต่อุคนิมิตและปฏิภาคนิมิตแต่อันเป็นชัยมงคลอันสมควรผลผลอันว่าสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์และเสนียดจันไรทั้งหลายจงพินาศและย่อยยับไปไปด้วยยถาพุทโมนะเหลือไว้แต่ชัยมงคลทุกประการข้าพระพุทธเจ้าอาจารย์เอรุจิภาสจะขอบวงสรวงสิ้นสวงบูชาจะขอประนบน้อมอัญเชิญคุณวิเศษแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดจนบรมครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายทั่วสกลมหาจักรวาลจงมาเถิด มาสู่วาสนาสู่บารมีผู้ที่ครอบครองบูชามหาศาตาวุธอันเป็นพิชัยยุทธโบราณทั้งดาบฟ้าฟื้นเจริญศรีและพระขันองค์อินทรบดีพรหมรังสีหรือพระขันองค์อินห้านิ้วนี้ ดังคติแต่ผู้ครอบครองบูชา อินทิฤทธิพุทธนิมิตังขอเดชะเดชังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งด้วยพุทธมะอาอุนี้ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
กระเทือนทั่วพื้นดิน เลือดรินชโลมทาง เหล่าวีรชนห้าวหาญนักรบชาวไทย พ่อกูหัวใจแกร่ง ป้องแดนด้วยใจกาย แม่กูสู้เคียงถวายแม้ตายไม่เกรง ชาติยังไม่สิ้นชน คนยังไม่สิ้นใจ จะให้กูไปไหนขอตามจองเวร ไล่ไปผู้รุกราน ฆ่ามันไม่เหลือเดช อย่ามาให้เจอให้เห็นต้องเส้นสังเวย ศึกรบ เพื่อชาติพลี มอบวิญญาณดวงนี้เพื่อพื้นดินไทย ห่วงรัก เจียนขาดใจ จำตัดไปแม่อาจต้องตายวันนี้ก็เพราะ